สวัสดีค่ะ Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาทำกระทงใบตองแบบง่ายค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ
วัสดุและอุปกรณ์ของเราก็มีดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราใช้ใบตองแบบที่1นะคะ ก็คือใบตองอ่อนสีเขียวอ่อนนะคะ ความกว้างของใบตองอยู่ที่3เซนติเมตร ความยาวของใบตองอยู่ที่15เซนติเมตร แบบที่2นะคะ ก็จะเป็นใบตองอ่อนเหมือนกัน แต่ว่าสีจะเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ ความกว้างของใบตองอยู่ที่5เซนติเมตร ส่วนความยาวของใบตองอยู่ที่17เซนติเมตรค่ะ แบบที่3ก็คือใบตองสีเขียวแบบเข้มๆแบบนี้นะคะ ความกว้างของใบตองอยู่ที่5เซนติเมตร ส่วนความยาวอยู่ที่17เซนติเมตรค่ะ อันนี้ขนาดเท่ากันนะคะ ต่อมาค่ะ ฐานกระทงตัวนี้เราใช้เป็นต้นกล้วยนะคะ ตัดเป็นแว่นแล้วก็นำใบตองนะคะ มาห่อเป็นวงกลมนะคะ อันนี้เราใช้รัศมีอยู่ที่7นิ้วนะคะ ส่วนความสูงอยู่ที่2เซนติเมตรค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นหมุดปักหรือเพื่อนๆจะใช้ไม้ปักก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นกลีบดอกบัวค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นกลีบบัวนะคะ กลีบดอกบัวค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นกรรไกรแล้วก็แม็กเย็บค่ะ วิธีทำเราจะพับใบตอง2แบบนะคะ แบบแรกเราจะพับเป็นแบบกลีบเล็บครุฑแบบนี้นะคะ แบบที่2เราจะพับในลักษณะเหมือนตัวบายศรีค่ะ แบบที่3เราก็จะตัดกลีบดอกบัวนะคะ เรามาดูวิธีการทำก่อนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราหยิบกลีบของดอกบัวที่เราเด็ดออกมาแล้วนะคะ ดอกบัวก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ เมื่อเราเด็ดออกมาแล้วก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ แล้วให้เรา นี่นะคะ พับใบตองลงมา พับกลีบบัวลงมานะคะ ประมาณนี้ แล้วให้เราตัดแบ่งครึ่งนะคะ นี่นะคะ แบ่งครึ่งแล้ว ให้เราตัดตรงนี้นะคะ ก็คือ ให้แบบมนๆแบบปลายแหลมๆนะคะ นี่นะคะ นี่อันนี้คือแบบแรกนะคะ นี่แบบที่1นะ อันนี้ทิ้ง ต่อมานะคะ เราก็จะแบ่งครึ่งของกลีบบัว แล้วก็ตัดแบ่งครึ่งนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็พับลง นี่นะคะ พับลง แล้วพับลงอีกครั้งหนึ่งจะได้แบบนี้ แล้วให้เราใช้นิ้วชี้ด้านล่างดันขึ้นมา ใช้นิ้วโป้งบิดม้วนมาแบบนี้นะ จะทำเป็นกลีบกระพุ้งนะคะ นี่นะคะ บิดม้วนมาแบบนี้ นี่เราก็จะได้กลีบกระพุ้งแบบนี้นะคะ แล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้นะคะ นะคะ พับลงมา แล้วพับลงครึ่งหนึ่งแบบนี้ แล้วให้เราดันขึ้นมา เราก็จะได้กลีบกระพุ้งแบบนี้นะ เมื่อเราได้กลีบกระพุ้งเสร็จแล้ว ให้เรานำใบตองสีเขียวอ่อนนะคะ มาพับ1 2พับลงมา1 2เราจะพับในลักษณะของกลีบเล็บครุฑนะ เราให้เราพยายามจัดช่องให้มันสวย นะคะจัด เมื่อสวยแล้วเราก็นำกลีบกระพุ้งที่เราทำได้เนี่ยนะคะมาวางตรงกลาง นะคะแล้วให้เราพับเข้ามา นี่นะพับเข้ามาแบบนี้นะคะ นี่แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดด้านล่างออก นะคะแล้วก็ใช้ แม็กเย็บไว้ นะคะถ้าเราอยากให้เท่ากันเราก็นำมาประกบด้านหลัง แล้วตัดให้เท่ากันเวลาที่เราทำ กระทงก็จะได้ทำง่ายแล้วก็สวยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ นี่กลีบเล็บครุฑเสร็จแล้วต่อมานะคะ เราก็จะทำในลักษณะเหมือนตัวแซมบายศรีนะคะ นี่เราก็มาทำกระทงได้แบบ สวยงามเลยนะแล้วก็หงายใบตองขึ้นแล้วก็ พันใบตองมานะคะ พันมาแบบนี้นี่แบบนี้นะแล้วเราก็ใช้ แม็กเย็บไว้ ใบตองสีเขียวอ่อนนะ เราก็จะนำมา3ใบ นะคะหงายขึ้น แล้วให้ความห่างตรงนี้ประมาณ1นิ้วข้อมือนะคะแล้วเราก็ พับลงแล้วก็ยกใช้นิ้วชี้ดันเข้าแล้วก็ยกนะคะ ฝั่งนี้แล้วก็พับแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้นะนี่นะคะ ต่อมาเราก็ เอามาแปะไปด้านหลังประมาณนี้นะคะแล้วเราก็พับลง แล้วก็ยกขึ้น พับลงแล้วก็ใช้นิ้วชี้ดันขึ้นไปนะคะ นี่อันที่3นี่แปะไปด้านหลังแบบลดหลั่นลงมาเล็กน้อยนะคะประมาณนี้ แล้วเราก็พับ ดันขึ้น พับเราใช้นิ้วชี้ดันขึ้นเราใช้นิ้วโป้งกดไว้เราก็จะได้แบบนี้นะคะด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ใช้แม็กเย็บไว้นะคะ ด้านหลังเย็บอีกทีนึง แล้วเราก็ตัด ออกก็จะได้ประมาณนี้ถ้าเราอยากให้เสมอกัน เราก็นำใบตองที่เราทำเสร็จแล้วมาเทียบกัน นี่นะคะนำมาเทียบกันแล้วก็ตัดให้พอดีกันนะคะเวลาที่เรานำไปวางทำกระทงก็จะได้วางง่ายแล้วก็สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะมาประกอบตัวกระทงเลยค่ะเราก็จะนำกลีบใบตองนะคะที่เราทำเหมือนลักษณะ นิ้วบายศรีนะแล้วเราก็ นำมาวางเลยค่ะ ค่ะ ชั้นแรกเราก็วางเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำชั้นที่2นะคะ ชั้นที่2เราก็จะนำกลีบกระทงที่เราทำในลักษณะของกลีบเล็บครุฑนะคะ มาวางค่ะ เราจะวาง ประมาณนี้นะคะ นะคะ เราก็จะวางสับวางกัน ชั้นที่3เราก็จะวางลงไปด้านล่างนะคะ แต่ว่าเราจะวางสับวางกันกับชั้นที่2นะคะ เราก็จะทำทั้งหมด3ชั้นนะคะ ชั้นที่3เราก็วางกลีบใบตองเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะนำกลีบดอกบัวที่เราตัดเสร็จแล้วนี่นะคะ มาวางตรงกลางเหมือนในลักษณะของกลีบดอกไม้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะตัดเอาดอกบัวไปไว้ตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการทำกระทงใบตองแบบง่าย สำหรับวันนี้พี่แรมขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของ Rammy DIY มาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แรมด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ